ครับเป็นตัวแทนของกลุ่มที่ห้านะครับซึ่งก็ได้รับมอบหมายนะครับจากกลุ่มให้มาทำหน้าที่ในการที่จะนำเสนองานที่ได้รับมอบหมายนะครับจากที่ท่านอาจารย์ได้กรุณาให้โจทย์ไปเมื่อวานนี้นะครับ ก่อนที่จะพูดถึงเรื่องการนำเสนองานในชิ้นนี้นะครับ ก่อนอื่นผมขอ พูดไปก่อนนะครับว่างานชิ้นนี้เนี่ยนะครับที่เราได้ร่วมกัน คิดและก็ทำงานขึ้นมานี้นะครับเป็นงานที่เกิดจากการ คิดร่วมกันนะครับโดยกระบวนการกลุ่มแล้วก็ตกผลึกมาเป็นชิ้นงานชิ้นนี้นะครับซึ่งเป็นงานที่ทุกคนนั้นนะครับมีความภาคภูมิใจและก็เป็นงานที่ใหม่สำหรับทุกคนนะครับใน พวกเราได้ร่วมกันทำจนจนเกิดงานชิ้นนี้นะครับจนเกิดความสำเร็จนะครับเพราะฉะนั้น อยากให้ทุกท่านนะครับได้ ได้พิจารณานะครับหรือได้ รับชมกระบวนการนำเสนอนะครับแล้วก็กระบวนการขั้นตอนที่เราได้ ได้ทำแล้วก็นำเสนอทุกท่านนะครับตามที่ท่านอาจารย์ได้ให้โจทย์ไปนะครับ หลังจากที่เราได้รับงานจากท่านอาจารย์แล้วก็เราก็ได้เข้ากลุ่มนะครับเมื่อวานในภาคเช้านะครับ เรื่องหัวหน้ากลุ่มมีเลขาและสมาชิกได้ร่วมกันระดมความคิดตามโจทย์ที่ให้ในการเลือกปัญหานะครับปรากฏว่าในช่วงแรกนะครับ ตั้งแต่เบรกเช้าจนถึงรับประทานอาหารกลางวัน นะครับ ความคิดของพวกเราทั้ง สิบสาม สิบสี่ คนก็ยังเป็นรูปนี้อยู่ นะครับก็คือแต่ละคนนี่พอพอเราเราร่วมกันวิเคราะห์ปัญหาผู้ปรากฏว่าความคิดแต่ละคนไปคนละทิศคนละทาง นะครับ พวกเราเสนอความคิดแบบว่าทุกคนก็ ประธานก็มีความคิดไปอีกทางหนึ่งเลขาก็ไปอีกทางหนึ่งสมาชิกกลุ่มก็ไปอีกทางหนึ่งนะครับ จนถึงรับประทานอาหารเที่ยงพวกเราก็ยังไม่ได้เป็นเป็น สรุปเป็นแนวคิดเดียวกันนะครับ พอหลังจากรับประทานอาหารเที่ยงเสร็จจนถึงเบรกแรกนะครับ เบรกเที่ยงนะครับความคิดก็เริ่มที่จะที่จะไปในแนวเดียวกันแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังมีบางส่วนที่ที่บางท่านที่ยังแตกต่างอยู่เราก็พยายามที่จะกลุ่มก็พยายามที่จะให้ไปในแนวแนวทางเดียวกันนะครับจนสุดท้ายนะครับเราก็ ปรากฏว่า เราก็ไป เป็นรูปนี้ได้นะครับก็คือทุกคนมีแนวความคิดไปทางเดียวกันเพื่อที่จะ ให้ได้งานที่เราจะทำนะครับ ซึ่งเราก็ภาคภูมิใจที่เราได้ได้ร่วมกันคิดนะครับจนเกิดเป็นงานที่กระผมจะได้นำเสนอทุกท่านในต่อไปนี้ ครับปัญหาที่ทางกลุ่มที่ห้านะครับได้ได้ร่วมกันวิเคราะห์และนำเสนอก็คือปัญหาการปฏิบัติงานของครูนะครับตามมาตรฐานและจรรยาบรรณของวิชาชีพครูนะครับ ซึ่ง จาก ข้อบังคับของครุสภานะครับเรื่องของวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพครูนะครับ เรายกมาตรฐานที่หกนะครับว่า จัดให้ให้จัดการเรียนการสอนที่มุ่งเน้นให้ผู้เรียนประสบผลสำเร็จในการแสวงหาความรู้ตามสภาพความแตกต่างของบุคคลด้วยการปฏิบัติจริงและสรุปความรู้ทั้งหลายได้ด้วยตนเองก่อให้เกิดค่านิยมและนิสัยในการปฏิบัติจนเป็นบุคลิกภาพถาวรติดตัวผู้เรียนตลอดไปนะครับ นี่คือสิ่งที่เราที่ที่ข้อบังคับนั้นได้กำหนดไว้นะครับเป็นมาตรฐานไว้นะครับแต่จริงๆแล้วสภาพของครูที่เราพบเห็นอยู่นะครับที่เราวิเคราะห์ออกมาปรากฏว่าการจัดการเรียนการสอนของครูนั้นนะครับยังไม่เป็นไปตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพที่ได้กำหนดไว้นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการที่ครูนั้นไม่ได้ใช้สื่อนวัตกรรมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนเลยหรือครูขาดทักษะการสอนแบบบูรณาการที่เน้นกระบวนการคิดวิเคราะห์นะครับหรือคุณครูขาดทักษะในการวัดและประเมินผลนะครับนั่นคือสิ่งที่เราพบเห็นอยู่นะครับ ซึ่งผมอยากให้ทุกท่านได้ดูได้ดูกราฟนะครับกราฟนี้นะครับซึ่ง กราฟเส้นสีเหลืองข้างบนนะครับเป็นสภาพที่เรา ตามข้อบังคับของครุสภานะครับว่า มาตรฐานของครูจรรยาบรรณของครูควรจะเป็นกราฟเส้นเหลืองข้างบนนะครับ แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยเนี่ยนะครับ สภาพจริงของเราคือเส้นกราฟเส้นสีขาวข้างล่างนะครับ คือเราไม่ได้เป็นไปตามที่คาดหวังว่า คุณครูควรจะมีสภาพตามที่มาตรฐานกำหนดไว้นะครับทำให้เกิดช่องว่างนะครับลูกศรแสดงให้เห็นว่ามันมีช่องว่างระหว่างระหว่างที่เรา ตั้งตั้งความคาดหวังไว้กับสภาพที่เป็นจริงนะครับ เราก็เลยคิดว่า เราจะหาแนวทางที่จะแก้ปัญหานี้เพื่อที่จะให้สภาพที่เราเป็นจริงอยู่เนี่ยนะครับทำให้ช่องห่างหรือช่องว่างระหว่าง ความคาดหวังตามตามข้อบังคับของของ ครุสภาเนี่ยนะครับกับที่เป็นจริงของเราเนี่ยนะครับช่องห่างมันจะแคบลงเรื่อยๆนะครับพยายามที่จะพัฒนาตรงนี้นะครับก็เลยเป็นที่มาของของแนวทางที่จะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ ครับ ไอ้ตรงนี้ดูรู้จากไหนว่าคุณครูนั้น ไม่มีคุณภาพตามมาตรฐานก็คือ ก็อย่างเช่นการประเมินของสมสรอบที่สองนะครับที่ผ่านมาก็พบว่า สถานศึกษาหลายแห่งมีมาตรฐานต่ำนะครับทางด้านครูนั้นไม่ได้มาตรฐาน นะครับแล้วก็มาตรฐานที่เก้านะครับที่ การจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญนั้นก็ยังต่ำอยู่นะครับในส่วนของ มาตรฐานนะครับ ทีนี้เราก็เลยมาวิเคราะห์สาเหตุว่าปัญหานี้เกิดจากอะไรครับเราวิเคราะห์สองด้านคือลักษณะที่หนึ่งนะครับด้านที่หนึ่งคือด้านตัวบุคคลนะครับ ก็คือด้านของตัวครูเองขาดความตระหนักในความสำคัญของของสื่อของนวัตกรรมนะครับครูขาดการพัฒนาตนเองขาดจิตสำนึกในความเป็นครู ขาดขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานนะครับแล้วก็สาเหตุที่มาจากหน่วยงานนะครับก็อาจจะหน่วยงานนั้นมอบหมายภารกิจอื่นนอกเหนือจากงานสอนนั้นให้มากเกินไปหน่วยงานไม่มีระบบการสนับสนุนช่วยเหลือในการปฏิบัติงานนะครับหรือขาดการนิเทศติดตามผลการปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง และหน่วยงานนั้นอาจจะจับครูสอนไม่ตรงสาขาและก็ความถนัดนะครับมันก็อาจจะเป็นสาเหตุที่เราได้วิเคราะห์มานะครับ ทีนี้เราก็มาเลือกนะครับพยายามที่จะเลือกทางเลือกในการแก้ปัญหาตามสาเหตุที่เราวิเคราะห์ว่าน่าจะมาจากสาเหตุนั้นนะครับเราก็เลยเลือกว่าควรจะมีระบบการพัฒนาครูที่มีประสิทธิภาพดีไหมนะครับ ทั้งให้ครูนั้นได้พัฒนาตนเองได้พัฒนาสื่อ ให้ครูนั้นเห็นคุณค่าในตนเองนะครับนี่คือตามสาเหตุ ในตัวบุคคลนะครับหรือมีการสร้างเครือข่ายการเรียนรู้สำหรับครูสำหรับคุณครูดีไหมนะครับนะครับหรือหน่วยงานอาจจะมีระบบส่งเสริมการพัฒนาครูที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับ แล้วก็หน่วยงานควรจะมีการจัดสรรงบประมาณเพื่อเพิ่มครูช่วยสอนหรือวิทยากรท้องถิ่นขึ้นมาดีไหมนะครับนี่คือทางเลือกที่เราเลือกไว้นะครับว่าเราจะแก้ปัญหาตรงนี้นะครับ หลังจากนั้นเราก็พยายามที่จะเลือกทางเลือกที่จะแก้ปัญหาให้ตรงกับประเด็นมากที่สุดก็คือเราเลือกทางเลือกที่จะ พัฒนาครูที่มีประสิทธิภาพนะครับก็คือเราเลือกการระบบระบบการพัฒนาครูที่มีประสิทธิภาพ พัฒนาด้านใดบ้างพัฒนาด้านจิตสำนึกครับให้ครูนั้นเป็นคนเป็นครูที่ดีนะครับพัฒนาด้านความรู้ความสามารถให้ครูเป็นครูที่เก่งนะครับ ทีนี้เราก็มากำหนดแนวทางนะครับว่าเราจะแก้ปัญหานี้ยังไงนะครับกำหนดกลยุทธ์ขึ้นมาก็ กลยุทธ์ส่งเสริมและพัฒนาครูนะครับเพื่อที่จะไปสู่เป้าประสงค์คือครูมีคุณลักษณะตามมาตรฐานและจรรยาบรรณวิชาชีพครูที่ได้กำหนดไว้นะครับ ตัวบ่งชี้ที่จะไปสู่ความสำเร็จนะครับทำยังไงถึงจะเรียกว่าครูดีได้นะครับก็เพื่อที่จะ ตัวบ่งชี้ก็คือครูมีความภาคภูมิใจในวิชาชีพครูมีความรับผิดชอบแล้วก็ครูเป็นแบบอย่างที่ดีของนักเรียนนะครับ และอีกตัวหนึ่งคือตัวบ่งชี้ที่สองครูเก่งนะครับเก่งยังไงก็จัดการเรียนการสอนที่มุ่งให้ผู้เรียนประสบผลสำเร็จในการแสวงหาความรู้ตามสภาพความแตกต่างของบุคคลนะครับ เราก็ไปกำหนดโครงการและกิจกรรมที่เราคิดว่าจะนำไปสู่การแก้ปัญหานั้นนะครับก็คือเราก็จัดโครงการผู้สอนปรับเปลี่ยนเพื่อผู้เรียนเป็นเลิศนะครับกำหนดเป้าหมายไว้นะครับว่าในปีหน้านี้เราจะให้คุณครูนั้นสามารถพัฒนาตนเองได้ร้อยละแปดสิบห้านะครับในปีต่อถัดไปร้อยละเก้าสิบแล้วก็ร้อยละเก้าสิบห้านะครับเพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับนี่คือสิ่งที่เราพยายามที่จะคิดแก้ปัญหานะครับ ทีนี้พูดถึงเรื่องความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับที่ เราได้หาแนวทางที่จะแก้ปัญหาแล้วนะครับเรื่องของการจัดโครงการพัฒนาเนี่ยนะครับเรื่องที่หนึ่งก็คือความเสี่ยงด้านหลักสูตรในการพัฒนานะครับ เมื่อเรามีโครงการขึ้นนะครับหลักสูตรที่เราจะใช้ในการพัฒนาคุณครูเนี่ยนะครับหลักสูตรของเรานั้น มีวิธีการหรือกระบวนการที่ใช้ในการพัฒนานั้นมีแค่ไหนนะครับหรือระยะเวลาที่ใช้เนี่ยนะครับมีพอหรือไม่นะครับอันที่สองคือด้านวิทยากรที่จะนำมา ในการในการอบรมนะครับคุณครูเนี่ยนะครับว่าวิทยากรที่มานั้นท่านเก่งหรือไม่ท่านเป็นบุคคลที่ยอมรับไหมมีผลงานมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันที่สามความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นก็คือด้านงบประมาณสนับสนุนนะครับมีเพียงพอและต่อเนื่องไหมนะครับเรามีอย่างอื่นพร้อมแต่ขาดงบประมาณนี้ก็อาจจะเป็นปัญหาเหมือนกันนะครับ ความเสี่ยงด้านต่อไปก็คือด้านสถานที่ฝึกอบรมดูงานนะครับ สถานที่ที่จะให้ ดูเป็นตัวอย่างนะครับอย่างเช่นเราจะไปศึกษาดูงานนะครับมีความพร้อมแค่ไหนนะครับและสุดท้ายเลยนะครับสิ่งก็อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญเหมือนกันนะครับก็คือ ความพร้อมของครูผู้เข้ารับการอบรมสัมมนาอบรมพัฒนานะครับ เราจัดทุกอย่างมีพร้อมเลยแต่สภาพของคุณครูตอนนั้นเนี่ยนะครับ สภาพจิตใจพร้อมไหมพร้อมที่จะเข้าอบรมพัฒนาไหมหรือพื้นฐานความรู้ของครูครับ มีความพร้อมที่จะพัฒนาไหมหรือว่าเหมาะสมกับสถานการณ์ในขณะนั้นไหมนะครับนั่นก็คือความเสี่ยงที่อาจจะเกิดขึ้นนะครับนั่นก็เป็นแนวทางที่ที่กลุ่มที่ 5 พยายามที่จะแสดงให้ให้ให้เห็นว่าแนวทางที่เราจะแก้ปัญหานะครับแล้วก็ รวมไปถึงขั้นขั้นของโครงการนวัตกรรมที่เราพยายามที่จะให้เห็นถึงแนวทางที่เราจะแก้ไปซึ่งเราไม่ได้ลงในรายละเอียดนะครับในเชิงลึกนะครับว่าเราจะแก้ต่อไปด้วยกระบวนการขั้นตอนการดำเนินงานนะครับ คำนี้ก็ เป็นเป็นผลงานที่เกิดจาก